ซึ่งในส่วนของช้างผ้าไหมงาม นามช้างใหญ่ระบือไกลทั่วโลกนั้นนะคะ ประกอบไปด้วยพลายสยามโดยควานช้างนายธีรเจตสารงาม พลายทองผาภูมิ ควานช้างนายแสงทองแสงล้ำ พลายสตางค์ควานช้างนายวรพลอินสำราญ พลายลีโอ ควานช้างนายจิมมี่สีเพชร พลายขวัญเงิน ควานช้างนายบุญมีสารงาม พลายไมเคิลค่ะ ควานช้างนายพลากรสารงาม พลายออมสิน ควานช้างนายเฉลิมสารงาม พลายทองเงิน ควานช้างนายพีรวิทย์สารงาม โยกไปด้วยนะคะ ซึ่งไม่แปลกนะคะ ถ้าหากว่าท่านจะได้เห็นว่าช้างสุรินทร์เนี่ยสามารถที่จะ เรียกว่าขยับตัวหรือว่ารำหรือเต้นหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ประกอบเพลงนะคะ หรือว่า สามารถ บอกเรารู้เรื่องเนี่ยนะคะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าช้างสุรินทร์ของเรานั้นได้รับการฝึกฝนแล้วก็เลี้ยงดูมอบความรักนะคะ ความผูกพันนะคะ จากคนในครอบครัว เพราะเราถือว่าช้างเป็นเสมือนหนึ่งคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ นี่แหละค่ะคือความแตกต่างจากทุกพื้นที่ทั่วโลก ที่ไหนก็มีช้างค่ะ แต่ไม่เหมือนช้างสุรินทร์เพราะว่าช้างสุรินทร์นั้นเป็นช้างที่มีความสง่างามแล้วก็มีความฉลาดรู้
ช้างใหญ่ค่ะพี่น้องช้างใหญ่
มีความผูกพันกับคน เป็นวิถีชีวิตของคนกับช้างตัวลงตัวนะคะ แล้วก็สืบทอดเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่บรรพชนมาจนกระทั่งถึงคนรุ่นหลังนะคะ เรียกว่ารุ่นต่อรุ่นนะคะ นี่แหละค่ะ คือมนต์เสน่ห์ของสุรินทร์ของเราที่เรียกว่าเป็นถิ่นช้างใหญ่ที่ไม่มีที่ใดเสมอเหมือนนะคะ ก็ขออนุญาตในการที่จะเรียนให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 6 นาฬิกาขอเรียนเชิญ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อร่วมกิจกรรมในส่วนของการตักบาตรบนหลังช้าง ใครที่ไม่เคยได้มานะคะ ต้องมาค่ะ ถือว่าเป็นอันซีนเป็นสิ่งที่เราจะต้องห้ามพลาดนะคะ มาสุรินทร์ต้องมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเทศกาลแห่เทียนเข้าพรรษาหรือเข้าพรรษามาตักบาตรบนหลังช้างกันค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ช้างขบวนต่อไปนะคะ เราจะเข้าสู่ขบวนต่อไปได้เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับช้างสง่างามนะคะ ที่ทุกท่านได้เห็นนะคะ ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ช้างผ้าไหมงาม นามช้างใหญ่ระบือไกลทั่วโลก 15 เชือกนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ จะเป็นขบวนช้างน้อยน่ารัก FC จำนวน 5 เชือกด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงวง เรียกว่าวง กลองยาวนะคะ จากเมืองลิงพัฒนานะคะ ไปถึงไหนแล้วคะเมืองลิง 12 คุ้มวัดนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าขบวนใดจะได้รับ รางวัลต้องรอ ผลการรวมคะแนนจากคณะกรรมการต่อไปนะคะ โอ้โห น้อง วันมงคลนี่เท่มากๆเลยนะคะ ทหารนะโมนะคะเขามีชื่อนะคะสำหรับวันมงคลเนี่ยชื่อหนึ่งคือชื่อน้องนะโมนะคะต้องขอขอบคุณควานช้างนะคะ นายคูณหม้อหอมนางพิมลรัตน์อินสำราญเชือกนะคะทองคำทองแท่งมาแล้วค่ะทองคำทองแท่งค่ะ ถือว่าเป็นช้างพลายแฝดคู่แรกของโลกนะคะมีอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะถือว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าของเราชาวสุรินทร์สง่างามมากค่ะปีนี้ ทองคำทองแท่งอายุเท่าไหร่แล้วนะ15 ปีโอเค ในส่วนนี้นะคะถือว่าเป็นขบวนโขลงช้างสวยงามนะคะจำนวนช้างถึง39เชือกค่ะเป็นช้างในโครงการโลกของช้าง Elephant World นะคะที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยได้สวมผ้าคลุมช้างสวยงามยิ่งใหญ่สง่างามสมกับเป็นสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ค่ะซึ่งการที่เราได้นำช้างมาร่วมในกิจกรรมเทศกาลประเพณีที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ในทุกๆครั้งนี้นะคะก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างได้เป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ขออนุญาตนะคะที่จะเรียนให้ทราบว่าในส่วนของ ช้างของเรานั้นนะคะ ส่วนของช้างนะคะที่ได้เห็นขณะนี้นะคะชาวสุรินทร์ของเรานะคะมี จิตใจที่ดีงามนะคะ เรามี3กลุ่มชาติพันธุ์หลักๆเขมรลาวกุยค่ะแล้วก็ยังมีกลุ่มที่เรียกว่าเป็นเจนแล้วก็แขกนะคะแต่ว่าทั้งกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะอยู่ร่วมกันสืบ สารวัฒนธรรมนะคะร่วมกันได้อย่างลงตัวเรียกว่ากลมเกลียวมากๆเลยทีเดียวนี่คือมนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ของเราค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้ร่วมส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งเป็นขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่ตระการตาในเรื่องของช้างที่หาที่ใดไม่มีนะคะนอกจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นี่เองนะคะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะวันพรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาค่ะบริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางจะมีการจัดกิจกรรมตักบาตรบนหลังช้างก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะได้เตรียมค่ะ สำหรับ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะช่างภาพสื่อมวลชนในวันนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะคะจะช่วยประชาสัมพันธ์โครงการดีๆของเราให้กับทั่วโลกได้รู้จักนะคะนี่แหละค่ะคือเสน่ห์อันงดงามของเมืองสุรินทร์นะคะอยากให้ทุกท่านนะคะได้แชร์ภาพดีๆเหล่านี้นะคะแล้วก็เชิญชวนเหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะได้มาเยือนสุรินทร์ของเราค่ะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจขณะนี้นะคะขบวนช้างทั้ง39เชือกซึ่งเป็นขบวนช้างที่ยิ่งใหญ่สวยงามมากๆนะคะได้เข้าสู่บริเวณลานอนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะ สำหรับทุกท่านนะคะที่ อยู่ในบริเวณลานอนุสาวรีย์นะคะก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะในการเข้าใกล้ช้างยังไงก็ให้ระวังนิดนึงค่ะถ้าหากว่าท่านต้องการจะถ่ายภาพหรืออย่างไรเนี่ยแจ้งควานช้างให้ทราบด้วยนะคะค่ะแจ้งควานช้างให้ทราบก่อนนะคะเพื่อความ สะดวกและความปลอดภัยของท่านนะคะแต่ช้างทุกเชือกค่ะผ่านการฝึกฝนแล้วก็เลี้ยงดูมาอย่างดีด้วยความรักความผูกพันของชาวช้างนะคะดังนั้นแล้วจะมีความสง่างามมีความแสนรู้แล้วก็มีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาค่ะสำหรับช้างสุรินทร์ของเรานะคะเป็นช้างที่เป็นมิตรมากๆเลยละค่ะ ขอบคุณสำหรับเมืองลี้พัฒนานะคะวง กลองยาวนะคะสนุกสนานเหมือนเดิมนะคะสนุกสนานเหมือนเดิม วันนี้นะคะเป็นการให้ทุกท่านได้เห็นนะคะเป็นเพียง ศรัทธานะคะในพระพุทธศาสนาของเราชาวจังหวัดสุรินทร์ของช้างสุรินทร์ด้วยนะคะเราจะได้เห็นนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรอยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะได้มีโอกาสนะคะมาร่วมกิจกรรมตักบาตรบนหลังช้างค่ะขอเชิญชวนนะคะ
ทั้งหมดช้างมากี่เชือกทั้งหมด 70 ค่ะ พรุ่งนี้ช้างอยู่กี่เชือก
พิธีการจะเริ่มประมาณ 6:30 น.แต่ว่าอยากให้ทุกท่านมาก่อนเวลาสักนิดหนึ่งค่ะประมาณ 6 นาฬิกานะคะ ช้างทุกเชือกนะคะก็จะวาดลวดลายสวยงามแบบดั้งเดิมของชาวช้างที่มีความสง่างามนะคะ สีที่ใช้นะคะเป็นสีเรียกว่าเป็นสีปูนนะคะจังหวัดสุรินทร์ของเรานั่นเองนะคะเป็นบรรดาของช้างที่มีความสง่างามยิ่งนะคะ ซึ่งในส่วนของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใดโดยเฉพาะยิ่งกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะคะมีงานสำคัญนะคะช้างก็จะเข้ามามีบทบาทนะคะแล้วก็มีส่วนร่วมอย่างสม่ำเสมอนะคะเป็นวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ของเราให้กับทุกท่านนะคะที่มาเยือนเมืองสุรินทร์ของเราในวาระโอกาสในห้วงของการเข้าพรรษานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะสำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่จัดขบวนที่ยิ่งใหญ่ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับชมนะคะในการแห่เทียนพรรษาในวันนี้ค่ะสำหรับขบวนช้างผ้าไหมงามนามช้างใหญ่ระบือไกลผ้าไหมสุรินทร์ค่ะผ่านการออกแบบตัดเย็บให้เข้ากับผ้าคลุมช้างนะคะซึ่งสามารถชมความงามเรียกว่าตระการตาของผ้าไหมสุรินทร์ผ่านการตัดเย็บนะคะเป็นผ้าคลุมช้างที่งดงามนะคะซึ่งก็ถือว่ามีเฉพาะที่จังหวัดสุรินทร์ของเราเท่านั้นนะคะ ค่ะเราก็จะทยอยให้ทุกท่านได้รับชมนะคะความสง่างามของช้างสุรินทร์พร้อมกับผ้าไหมที่งดงามของเมืองสุรินทร์ค่ะดังเช่นคำขวัญของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมและงามพร้อมวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะช้างสุรินทร์ของเรานะคะมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันทรงคุณค่ายิ่งของเราชาวไทยและเราชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะในเทศกาลของการแห่เทียนเข้าพรรษาและตักบาตรบนหลังช้างค่ะซึ่งดำเนินงานโดยเทศบาลเมืองสุรินทร์นะคะโดยท่านวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์